ถ้าท่านอยากจะมี feeling ความรู้สึกในการขับขี่ที่เหมือนรถใหม่ป้ายแดงกับ Honda CR-V G2 จะต้องทำอย่างไรมาดูกันเลยครับ โดยทั่วไปนะครับคนที่จะได้อารมณ์เหมือนรถใหม่ป้ายแดงสำหรับ Honda CR-V G2 นั้นก็จะต้องมีสิ่งที่ต้องทำหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะระบบช่วงล่างที่ถือว่าเป็นหัวใจที่จะทำให้มีความนุ่มนวลในการขับขี่เพราะว่ารถรุ่นนี้กว่า 20 ปีแล้วใช่ไหมอย่างที่ผมบอกว่ากว่า 10 กว่าปีแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะมีปัญหาตั้งแต่ช่วงล่างพวกโช้คพวกนี้นะครับซึ่งเป็น ช่วงล่างที่ทำให้เกิดความนุ่มนวลในการขับขี่หรือว่าความนุ่มสบายในการขับขี่มาดูกันว่าสิ่งที่มันมีใน Honda CR-V G2 ที่ หลายๆท่านนั้นจะเกิดปัญหานะครับกับการใช้รถจะมีอะไรบ้าง โดยทั่วไปนะครับที่เราเห็นกันส่วนใหญ่นั่นก็คือพวกบุชใช่ไหมครับพวกลูกหมากที่อยู่ในช่วงล่างของ Honda ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่แต่ว่ามันใช้งานมาแล้ว10 กว่าปีนะครับซึ่งมันก็สึกหรอเสื่อมสภาพไปตามอายุการใช้งานของมันและหนึ่งในนั้นที่หลายท่านนั้นมักจะไม่ให้ความสนใจหรือว่ามักจะละเลยนั่นก็คือ โช้คครับ นี่ครับก็คือหน้าตาตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาของโช้คด้านหน้านะครับเป็นโช้ค2ต้นด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาซึ่งผมก็ได้เปลี่ยน ใน Honda CR-V คันที่ผมจะทำอยู่นี้ทั้ง4ต้นแล้วทั้งหน้าทั้งหลังแต่เอาเป็นว่าทำไมถึงได้เปลี่ยน เป็นโช้คใหม่แล้วก็เปลี่ยนเลือกใช้ยี่ห้อไหนรุ่นไหน ซึ่งโช้คที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นโช้คของ Honda ซึ่งผมเปลี่ยนของศูนย์นะครับของเบิกศูนย์ราคาค่าแรงกับค่าเปลี่ยนกับค่าช่างเนี่ยกับค่าของเนี่ยประมาณ 10,000 กลางๆนะครับประมาณ10,000 กลางๆนะครับราคาก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าถูกหรือแพงยังไงประมาณ 10,000 กลางๆซึ่งสามารถที่จะใช้งานได้กับท่านนับแสนกิโลเมตรเลยทีเดียวหลังจากเปลี่ยนไปนะครับมันจะมีอายุการใช้งานนับแสนกิโลเมตรเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันสิ่งที่ท่านจะได้ feeling หรือว่าอารมณ์ในการขับขี่ที่ผมบอกนะครับคุณจะสัมผัสได้เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยถ้าคุณทำช่วงล่างมาแล้วนะครับทำช่วงล่างให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนโช้คเป็นโช้คใหม่สีต้นที่ผมบอกเนี่ยตลอดเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันนะมาดูตัวนี้ฮะอีกนิดนึงสิ่งที่มันจะทำให้รถนุ่มนวลหรือไม่นะครับก็คือเป็นยางนะครับยางผมแนะนำนะครับถ้าเป็น CRV แนะนำให้เป็น SUV นะครับ เป็นยาง SUV เพราะว่ามันจะเหมาะสมกับเจ้า Honda CR-V Honda CR-V มันคือรถ SUV นะครับ ความนุ่มนวลนะครับมันก็จะมาจากยางนะครับพวกช่วงล่างแล้วก็โช้ค จะทำให้ท่านนั้นได้อารมณ์ในการขับขี่เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยทีเดียว และคันนี้ ทั้งยางใหม่ โช้คใหม่ช่วงล่างใหม่ ไม่รู้ว่าใครจะได้เป็นเจ้าของนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะได้เป็นเจ้าของไม่รู้ว่าใครจะโชคดีที่จะได้เป็นเจ้าของรถคันงามคันนี้ ช่างของผมบอกว่าทีมงานของผมบอกว่า ถ้าใครได้รถคันนี้ไปนะครับเหมือนรถป้ายแดงเลยเขาบอกผมนะครับพี่นาวินเขาบอกว่าลูกค้าคนไหนจะได้ไปนะรถป้ายแดงเลยครับ อยากจะรู้ว่ามันจริงอย่างที่เขาพูดหรือไม่ครับก็อยู่ที่การทดสอบแล้วล่ะซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับผมจะไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะสุดยอดอย่างที่ช่างอย่างที่ทีมงานเบื้องหลังผมได้บอกหรือไม่อย่างไรเพราะว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วว่ามันจะแจ๋วจริงหรือไม่นะครับมันจะนุ่มนวลมากน้อยขนาดไหนแล้วก็ในส่วนของราคาจะเป็นราคาวันเท่าใดก็อย่าลืมติดตามในคลิปต่อไปครับ